ที่จริงนายก็เป็นคนดีนะ แต่บางครั้งก็ออกจะทำเกินหน้าที่เทพไปสักหน่อยละ
อ๋อครับ
เฮ้ยต้องรู้จักว่าเชิญหน้ากับเหตุการณ์คับขันนั้นมันดีกว่านี้สิ
ครับ แล้วจะทำยังไงต่อไปล่ะครับ
เริ่มจาก
เริ่มจากอะไรครับ
ต้องออกกำลังอบอุ่นร่างกายไงล่ะ warm up แต่ถึงยังไงก็แล้วแต่ งานนี้ต้องเป็นโงกุนเพียงคนเดียวเท่านั้น
<laughs> เหลือเชื่อจริงๆเวลาที่พวกเจ้าทำฟิวชั่นกันไม่ได้เนี่ยก็ดูไม่มีพิษสงหมดเขี้ยวหมดเล็บไปเลย
ทำไมพูดดีเถอะ แกทำความเสียหายมากแค่ไหนรู้ตัวไหม
มาคิดคิดดูแล้วตอนนี้พวกเจ้าไม่คู่ควรเป็นคู่ต่อสู้ของข้าอีกต่อไปแล้วถ้าข้าคนหนึ่งทิ้งซะก็จะทำฟิวชั่นไม่ได้อีก เริ่มจากเจ้าก่อนก็แล้วกัน
อะไรนะ
นี่นัก
ฟิวชั่นไม่สำเร็จเหรอเนี่ยทำไม
บ้าจัง นี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ มันหมายความว่ายังไงคาคารอตอธิบายหน่อยสิฉันไม่เข้าใจ
ถามฉันทุกเรื่องเลยฉันจะรู้ได้ยังไงเล่า
แกให้ฉันโพสท่าหน้าอายอย่างนั้นอีกสักกี่ครั้งก็เล่าท่าทางมันอุบาทจะตายไปแกจงใจจะทำให้ฉันเสียหล่อทำให้ฉันขายหน้าใช่ไหม อ้าวเฮ้ยทำไมหดล่ะคาคารอต
เฮ้ยยังไงไปเงี้ย ฮะ จะ เฮ้ยกลับคืนร่างเดิมซะแล้วเหรอเนี่ยโถยังไม่หายมันเลย
ว้ายคุณปู่เอาจากร่างซุปเปอร์ไซย่าโฟแล้วเหรอคะ
แกดูถูกเบจิต้าคนนี้มากเกินไปแล้ว
นี่ทำไมอะนายตัวใหญ่ใหญ่อะไม่สังเกตไม่รู้เลยนะเนี่ยว่านายตัวใหญ่อะ
ในขณะนั้นเองดราก้อนบอลสี่ดาวก็ปรากฏออกมาที่หน้าผากของโงกุน
นายยอดมากเบจิต้าฟิวชั่น เฮ้ย ข้าน่ะเหรอ ข้าไม่ใช่โงกุนและก็ไม่ใช่เบจิต้า ข้าคือคนที่จะมาจัดการกับเจ้า